เราอย่าไปแทรกแซงจิต จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง ให้เขาคิดนึกปรุงแต่ง แต่เรารู้ทันเขา เราอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเอง ให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิต จิตมันปรุงของมัน ให้รู้เฉยๆ เราอย่าไปปรุงแต่งจิต ร้อยละร้อยของนักปฏิบัตินั่นคือนักปรุงแต่งจิต จิตมันจะคิดมาให้คิด จิตมันจะปรุงชั่ว ห้ามปรุงอะไรเงี้ย การที่เราเข้าไปแทรกแซงจิตใจตัวเองเรื่อยๆแทนที่เราจะเห็นว่าจิตเป็นอนัตตา ก็แทรกแซงเก่งๆนะ มันเกิดความหลงผิดว่าจิตเป็นอัตตา อย่างคน นั่งสมาธิ ฝึกจนชำนาญมีวสี แล้วจิต สงบลงไป ที่โลกธาตุ ดับไม่มีโลกนะ ร่างกายก็ไม่มีโลกก็ไม่มี ความคิดก็ไม่มีนะ เหลือแต่ความนิ่งๆว่างๆสบายอยู่นั้น พอฝึกชำนาญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้นานๆ ถ้าเป็นตายไปเป็นพรหมนะเมื่ออยู่อย่างนั้นนะเป็นกับๆเลย พวกนี้ก็จะเกิดมิจฉาทิฏฐิ ว่าจิตเนี่ยเป็นอัตตาเป็นสิ่งที่เราบังคับได้งั้นการที่ไปนั่งเพ่งให้จิตนิ่งสงบเงียบๆนานๆนะ ต้องระมัดระวังบางทีเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นได้มากมาย เพราะในการที่เรา เข้าไปแทรกแซงจิตนั้นไม่ใช่เรื่องดีหรอก นะ บางทีก็เข้าฌานได้ชำนิชำนาญ จนกระทั่ง ไม่มีอะไรเหลือเลย นะว่างหมดเลย แล้วพอเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมามันรู้สึก ตัวเองก่อน แล้วความรู้สึกนี้แผ่ออกไป มันก็เห็นแล้วมีโลกมีจักรวาล มันก็เลยเกิดมิจฉาทิฏฐินะว่าตัวเองนะเป็นสยมภู เป็นต้นกำเนิด ของทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการฝึก จิตใจของเรานะเรื่องสมาธิเรื่องสำคัญ ถ้าฝึกผิดนะแทนที่ จะพ้นทุกข์อาจจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ